โอเคครับ วันนี้จะพามาให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยในใบตองเนี่ย ตัวนี้เราจะเรียกว่า หนอนหัวดำนะครับหนอนหัวดำหรือเป็นลูกของหนวดปมลายจุดเอาโทษทีครับหนวดปมบ่าหนามหรือด้วงหนวดยาวนั่นเอง ตัวนี้จะมีวงจรชีวิตถ้าใครที่ได้คุยกับผมบ่อยๆอยู่นะครับ มันจะมีวงจรชีวิตอยู่เนี่ยประมาณในต้น9 เดือนด้วยกัน ตัวนี้เนี่ย ต้องใช้วิธีป้องกันจะดีกว่าการรักษาเพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราป้องกันเนี่ยเราต้องมาสังเกตมันสังเกตต้นทุเรียนเราว่ามันมีแผลหรือมี ขี้เลื่อย นะครับคล้ายๆขี้เลื่อยนะหล่นอยู่ตามกิ่งตามใต้โคนหรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่าเราเจอหนอนหัวดำตัวนี้เล่นงานแล้วนะครับ เจอหนอนหัวดำตัวนี้เล่นงานแล้ว แล้วก็รีบเปิดแผลครับ เปิดแผล แล้วก็เอาเขาออกมา อย่างตัวนี้นี่5ตัวนี้คืออยู่ในต้นเดียว นะครับ5ตัวนี้อยู่ในต้นเดียว ตัวนี้ความอันตรายของเขาคือ ปากเขาจะคมมากนะครับ ปากเขาจะคมมาก แล้วเขาจะแทะ ต้นทุเรียนเรา ทำลายทั้งท่ออาหารทำลายทั้งท่อน้ำเลี้ยงจนถึงเนื้อไม้เลย และเมื่อไหร่ที่เขาแทะรอบต้นรอบกิ่ง ก็จะทำให้ทุเรียนเราเนี่ยตายได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าศัตรูทุเรียนตัวนี้เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเหมือนกัน ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนต้องหมั่นตรวจสอบ เงาเจ้าของต้นความใส่ใจนะครับ จะดูแลแก้ไขตัวนี้ได้นะครับสำหรับด้วง หนวดยาวหรือด้วงหนวดปมนะครับหนอนหัวดำที่มาทำลายต้นทุเรียนเราฝากไว้นะครับ ถ้าเจอขี้เล็กๆน้อยๆรีบเปิดเลย หลังจากเปิดแผลเสร็จทำความสะอาดเสร็จนะครับ แล้วก็รีบจัดการโดยการดูแลเชื้อราต่อนะครับ เพื่อจะให้ต้นแข็งแรงต่อ ไม่ต้องถอยกำลังไม่ตายนะครับ เป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนจะต้องระมัดระวังนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ